เย้ วันนี้ได้ไปทำงานกับคุณแม่ ดีใจจังเลย
เดี๋ยวใช้
แม่คอยหนูด้วย แม่จูงมือหนูสิ แม่
เอ้า ทำไม ลูกก็เดินเองได้แล้วนี่
แม่ต้องจูงมือหนูด้วย
ไม่ได้
แม่อุ้มแต่จูจี้เนี่ย ไม่รักลูกเลย
ก็จูจี้ตัวเล็ก มันจะเดินได้ไง
แม่จะเอารถคันไหนไปเนี่ย ให้หนูอุ้มจูจี้อีกต่างหาก มาเร็วจูจี้
ห่วย ขี่รถ
ไปกันเลย แม่ แม่ แม่ขับดีๆ ดิ
โอ้ย แม่ลืมกระเป๋าอีก
โอ้ยแม่อะ อะไรของแม่เนี่ย ลืมนู่นลืมนี่อยู่ได้
อยากไปก็รอได้ไหม
รอก็ได้ค่ะ
ไม่รอ เดี๋ยวให้เฝ้าบ้านกับพ่อเลย
แม่จอดรถตรงนี้แหละ
รออยู่ตรงนี้ไม่ต้องตามแม่มา เธอ ฉันขอยืมกระเป๋าหน่อยนะ
โอเค เข้าไปเอาเลย
ขอบคุณนะเธอ บูบี้
อะไรคุณแม่
บ๊ายบาย ขอขโมยเงินนะคะเพื่อน
ฟ้องพ่อ แม่ขโมยเงินพ่ออีกแล้ว แม่เสร็จแล้วยังเนี่ย
เสร็จแล้ว โอ้ย ลีลาอยู่ได้
แม่นั่นแหละ ไม่ใช่หนู
เนื้อนั่นแหละ ลีลาอยู่ได้ มัวแต่เล่นสนามเด็กเล่น
ถึงแล้ว แม่ทำงานร้านนี้เหรอ
ก็ใช่ไงล่ะ โอ๊ย
แม่ไปไหนอะ
เอาตังค์ไงล่ะ
รอหนูด้วยสิ
ห่วย มาแล้วค่ะหัวหน้า
สวัสดี เชิญด้านในเลยจ้า เอาลูกกับน้องแมวมาด้วยเหรอ
ลูกฉันไม่รู้หรอกจ้า
เอาพาลูกเข้ามาด้านในเลย นี่แน่ นี่แน่ หนูกระโดดข้ามเลย หนูยืนบนนี้ได้ไหมคุณแม่
ได้ แต่ห้ามซนนะ อย่าเหยียบของเขานะ
โอเค หนูยืนอยู่ตรงนี้แหละ
จูจี้อยู่ตรงนี้นะ
ได้ค่ะคุณแม่ แม่
ค่ะลูก
จูจี้หิวอ่ะ ซื้ออาหารแมวให้จูจี้กินหน่อยสิ
โอเค ดูจูจี้ด้วยนะลูก
โอเคค่ะคุณแม่
ถึงแล้ว ซื้ออันเดียวก็พอ เอาอาหารแมวหน่อยค่ะ
ได้จ้า เรียบร้อยจ้า
ขอบคุณค่ะ ถึงแล้ว นี่จูจี้แม่เอาอาหารมาให้แล้วเอาไป
ขอบคุณนะคะคุณแม่
กินเลยลูก
งำงำงำอร่อยที่สุดเลย แม่
อะไรอีก
หนูขอกินน้ำอัดลมหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ มันจะท้องผูก
แต่หนูอยากกินซื้อให้หนูกินหน่อยนะ
ไม่ได้
ไม่หนูจะกินถ้าแม่ไม่ซื้อให้หนูกินหนูจะนอนร้องไห้อยู่ตรงนี้แหละ ไม่ยอมไม่ยอมหนูจะกินไอติมหนูจะกินไอติมแม่ต้องซื้อไอติมให้หนูเดี๋ยวนี้ หนูจะกินไอติมหนูไม่ยอม
ไม่ได้ กลับบ้านเลยนะ บ้านแล้วนะคะ
หนูจะกินน้ำอัดลมแม่ต้องซื้อให้หนู วันนี้ลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย